สวัสดีครับ ชื่อไปนะครับ เลขประจำตัว 5511069 เป็นนักศึกษาคณะศิลปศาสตร์ เอกภาษาอังกฤษธุรกิจ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญนะครับ
ครับผม
ตอนนี้กำลังนั่งอยู่ที่หน้าตึก BBA นะครับ BBA ย่อมาจากอะไรครับคุณเบส
Bachelor of Business Administration ครับ
มึงมั่วปะเนี่ย
ถูกแล้วครับ
ส่วนด้านขวามือของท่านจะเป็นตึกขวามือครับเบส ขวามือ จะเป็นตึกIT นะครับ ผู้ที่มีปัญหาพวก เกี่ยวกับ IT ปรึกษาที่ได้หมดเลย ต่อไปก็จะเป็นparking lot นะครับ เป็นลานจอดรถของมหาลัยหรูหราอลังการมากครับ ดูเผินๆแล้วเหมือนราชวัง จริงๆมันคือลานจอดรถ ถัดไปจะเป็น ตึก Com Art นะครับ หรือ Communication Art นะครับ เป็นตึกคณะนิเทศศาสตร์ คณะนี้เป็นคณะพวก art มาเรียนกัน พวกบ้าๆบอๆเด็กที่นี่นะ คณะ Art Eng หน้าตาดีสุดละ
<laughs>
พวก BBA เก่งก็จริงแต่พวกนั้นนะเก่งแต่หน้าแม่งดูโง่ๆอ่ะ ส่วนด้านหน้าของมหาลัยนะครับ จะเป็น ตึก CL นะครับหรือที่เรารู้จักกันในชื่อเต็มว่า Cathedral of Learning นะครับ
เย็ดไงล่ะ
จะประกอบไปด้วยหอสมุด Plaza Bookstore แล้วก็ จะมี center ของ Art Inc ของ Art นะครับของ Art ของคณะศิลปศาสตร์ อยู่ที่ตึกนั้น แล้วก็จะเป็นห้องเรียนรายล้อมรอบ นั่นแหละ ก็เป็นการแนะนำมหาลัยคร่าวๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ